น้อง
น้องเออน้องเอา
โอ้
อุ้มไม่ยัง อุ้มอุ้มน้องไม่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มน้องไม่ใส่ ฮะ อุ้มน้องไปเบิ่งไดโนเสาร์บ่ ให้น้องอยู่ผู้เดียวอีกเหรอ น้องเหงาน้องเหงามานี่เร็วบัว น้องโอ้ย อันนี้อันนี้นี่นี่ เออนี่นมอยู่พี่ดูนิ้วอยู่ของโอ้โหลึกพูด โอ้โห เฮ้ย ทำอะไรกัน แข่งกันดูดนมตี อุ้ยเสียงแล้ว ไดโนเสาร์รัด คือภาพว่างเบิ่งไดโนเสาร์แล้วบัดทีนี้ ดู นอนท้องกลางแล้ว ดูน้องน้องก็แนมดูแนมดูซาน มองดู เก๋ หึ ยังมีอ่ะ บัวไปไหนบัวขึ้นขึ้น ขึ้นแล้วขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น บ่สนใจอย่างนี้ซื้อ ให้น้องอยู่ผู้เดียวอีกเหรอ น้องเหงาน้องเหงามานี่เร็วบัว น้องโอ้ย อันนี้อันนี้นี่นี่ เออนี่นมอยู่พี่ดูนิ้วอยู่ของโอ้โหลึกพูด โอ้โห อืมนอนกินนม แซ่บปะ แซ่บปะ เฮ้ยน้องเบิ่งไดโนเสาร์ ผีพาเบิ่งหยังน้องเบิ่งนำอ้าว จัดเริงแล้วบัดทีนี้ น้องก็ไดโนเสาร์ คือไดโนเสาร์ให้ได้ไหม อิหยัง เสียงอิหยัง โอ้เรียบร้อย เหยียบของอะ มันหลือแล้วเอ๊ะ บัว เออเดี๋ยวสอนน้องปุ้นน้องเร็ว ไปขี่ไป บ่อุ้มน้องน้องน่ะไปอุ้มน้องไป อุ้มบ่ อุ้มอยู่บ่ มาลงอีหยัง ไดโนเสาร์อยู่ไส ไดโนเสาร์อยู่ไส ไดโนเสาร์อีหยัง อุ้มน้องอะ น้องเออน้องเอา อุ้มอีหยัง อุ้มอุ้มน้องไว้ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มน้องไว้ใส่ ฮะ อุ้มน้องไปเบิ่งไดโนเสาร์บ่ ไม่เอา หืม อุ้มน้องก็อุ้มน้องเนี่ยอุ้มน้อง อิ อุ้มหน้าน้องเอาเอาเอา อุ้มน้องอุ้มน้อง โอ้ยให้น้องเลียมืออีก มือของจกดากมา ไปหาพี่ไปหาพี่ไป เออข้าพุ่นข้าพุ่น ข้าไปหาพี่ซองมันไป พุ่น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  เห็นมือบ่เห็นมือบ่น่ะ นู่น ไปย่ำหนามันนะไป ไปเร็ว ยังนี่เห็นยังอีหลา มันสิตก หยุดเลย อืมคานนะพุ่น ไปเลย พุ่นพี่ชายของอยู่พุ่น ไปคานไป ให้น้องขึ้นปะ ขึ้นน้องขึ้น ชึนชึนชึน ไม่เอา วันนี้ไม่ไม่ให้น้องเราหยอกอ่ะ น้องก็จะไปพุ่นอย่างเดียวเลย รักผีไปใส่ อ๋อแล้ว แนมเห็นอหย่างมากกว่าที นี่ แน่ อหย่าง เนี่ย นี่หยังหลาไปหยัง ฮะ นี่หลาไปหยัง เออ ติดขาผมนะครับไปไม่ได้ ตกแค่ ขยับกันขยับกันดิ
อัน
อันน้อง
น้อง
น้องไว้ใส่
จะไปทู
จะไปทุดเอียง
จะเรือเสา
สิไปเบิ่งไดโนเสาร์ น้องว่าไดโนเสาร์ดอก น้องว่าอีหยังนี่ ฮะ น้องว่าอีหยัง น้องว่าอีหยัง อ้าว ไอเสกเดินมาก็ไปเลยวะ ปวดถ่ายปวดถ่ายปวดขี้ ปวดเคอรี่นะปวดเคอรี่ เออจับเลยครับเออ เออ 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 เออแก้มนี่ เนี่ย อ่า เฮ้ย เป็นยังไง ฮะเป็นยัง เป็นยังไง ฮะ เป็นยังไง ไปแล้ว ติดตามน้องให้ดีครับคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์ครับให้ช่อง SOMCHAI ELE นะครับ สวัสดีครับ